เด็กหญิง นิยาย
ในฐานะภรรยาเอก บทที่ 17เสี่ยวอิงฟังแล้วให้ยิ่งงงงวย นางยืนคิดจนคิ้วแทบจะติดกันเป็นปม อีกทั้งยังพาเอาเสี่ยวหยวนที่เข้ามาทีหลัง มีอาการเดียวกันไปด้วย จนผู้เป็นนายถึงกับส่ายหน้าขบขันอย่างพูดไม่ถูก เพราะหลันชิงเคยช่วยชีวิตข้า ตอนที่ลงมือช่วยเขา ถึงมือข้างนี้จะไม่เหลือ ข้าก็ไม่ได้คิดแค้นหรือโกรธเคืองอะไร ด้วยถือเสียว่าชดใช้หนี้บุญคุณกันไป ดังนั้นสำหรับข้าและนายท่านหลันเวลานี้ จึงไม่มีสิ่งใดติดค้างกันอีก สาวใช้พลันพยักหน้าพร้อมกันอย่างเข้าใจ ก่อนจะขมวดคิ้วอีกครั้งทันที ที่คิดว่าในเมื่อไม่ติดค้าง ทำไมต้องให้หมอลู่พุ่งเป้าไปยังอนุคนใหม่ของอีกฝ่ายด้วยเล่า แน่นอนว่าอินซือย่อมเข้าใจความคิดของสาวใช้ นางจึงอธิบายต่อด้วยรอยยิ้มเย็นเยียบ เพราะไม่ติดค้างกันแล้ว ดังนั้นที่ซูลี่หลินกับหลันชิงคิดร้ายกับข้าจึงต้องใช้คืน พวกเขาทั้งสองคน หนึ่งก็ออกอุบายให้พี่ชายมาขืนใจข้า ส่วนอีกคนก็ช่วยปิดเรื่องทั้งยังปกป้องคนลงมือ กล่าวมาถึงตรงนี้ ดวงตากระจ่างใสก็พลันเผยแววเย็นชาขึ้นมาเล็กน้อย นายท่านหลันนั้นเป็นคนที่ชอบใช้ข้าวของในการแก้ไขความรู้สึกผิดของตัวเอง แต่ถ้ารู้เรื่องนี้และไม่อาจชดเชยให้ข้าได้ เจ้าว่าสุภาพบุรุษจอมปลอมอย่างเขาจะจมอยู่กับความรู้สึกผิดสักเพียงใด ร่างบางยกจอกชาขึ้นจิบกลั้วคออีกครั้ง พลางหลุบตาลง มองใบชาที่ลอยวนหาทางออกไม่เจอ ริมฝีปากแดงยกยิ้มงดงาม แฝงความคมราวกับกระบี่เหล็กกล้า ส่วนซูลี่หลิน เดิมนางคิดลงมือทำลายชีวิตข้า ข้าจำเป็นต้องไว้ไมตรีให้อีกหรือไร เสี่ยวอิง เสี่ยวหยวน พวกเจ้าว่าสามีภรรยาคู่นี้จะอยู่ด้วยกันด้วยความรู้สึกแบบใด เมื่อฝ่ายหนึ่งได้รู้ว่า คนรักที่เคยมองว่าเป็นดอกบัวขาว แท้จริงแล้วไม่ใช่ และจะประคองกันต่อไปได้หรือไม่ ถ้าอีกคนรู้ว่าสามีของตนนั้นเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมแล้ว เรื่องที่ซูลี่หลินไม่ใช่ดอกบัวขาว จะกัดกินจิตใจของหลันชิงให้มอดไหม้ เมื่อมีความหวาดระแวงเป็นที่ตั้ง อีกทั้งซูลี่หลินยังต้องฝ่าด่านคันปลอมที่นางฝากเอาไว้ อยากรู้จริงๆว่าพวกเขาจะมีความสุขกันต่อไปได้อย่างไร สองสาวใช้พลันลอบกลืนน้ำลายลงคอ เจ้านายของพวกนางราวกับว่าไม่แยแสที่ถูกรังแก แต่กลับไม่ยอมปล่อยให้ผู้กระทำได้ลอยนวลแม้แต่น้อย หากว่าในท่านหลันรู้ความจริงแล้ว จะมารับคุณหนูกลับสกุลหลัน แล้ว ท่านจะไปหรือไม่เจ้าคะ ประโยคสุดท้ายนั้นเสี่ยวอิงไม่ได้เอ่ยออกไป ด้วยเกรงว่าผู้เป็นนายจะสะเทือนใจ เพราะนางยังมีความคิดว่าคุณหนูอาจยังเหลือเยื่อใยกับอดีตสามีอยู่ ดวงตากลมสีนิลละจากภาพแบบร่างในมืออีกครั้ง พลางผินหน้าไปมองท้องฟ้าสีครามที่สดใส ก่อนจะทอดเลยผ่านไปยังที่ที่ไกลแสนไกลไร้จุดหมาย แล้วจึงเอ่ยคำตอบของคำถามที่สาวใช้มิกล้าถามนางออกมา เสี่ยวอิง เสี่ยวหยวน พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าในชีวิตคนเรานั้น โอกาสครั้งหนึ่งไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆหรอกนะสำหรับนางเองก็เช่นกัน ครั้งหนึ่งนางเคยทำสิ่งที่โง่งมที่สุดในชีวิต นั่นคือการหวังความรักจากผู้อื่น ซึ่งมันจะไม่มีอีกแล้ว หลังจากที่เฝ้าอดทนรอมาหลายวัน ในที่สุดผู้ที่ควรจะมาก็มาเสียที หวินซือนั่งตัวตรงเหยียดยิ้มกว้าง เบื้องหน้าคือร่างเล็กของสตรีวัยกลางคนผู้หนึ่ง ที่นางเรียกขานว่าท่านแม่ มาตั้งแต่จำความได้ จางซื่อมีสีหน้าไม่สู้ดีนัก ยามเอ่ยถึงเรื่องราวในจวนเสนาบดีว่า หลังขับหวินซือออกมาแล้ว สามีของนางโกรธเคืองบุตรสาวถึงเพียงไหน ครั้นฟังคำที่มารดาเล่าขาน ดวงตาสีนิลก็หลุบลงต่ำอย่างครุ่นคิด นางรอจนอีกฝ่ายกล่าวจบ จึงได้เริ่มวาจาของตนขึ้นบ้าง ท่านแม่คิดว่าซือเอ๋อควรจะกลับบ้านสกุลหลัน เพื่อให้ท่านพ่อไม่ถอนชื่อลูกออกจากผังตระกูลอย่างนั้นใช่หรือไม่เจ้าคะ ใบหน้าที่มีริ้วรอยแห่งวัยพลันส่ายหน้าด้วยความหนักใจทว่าไร้ซุ้มเสียงตอบกลับ และไม่ได้เอ่ยคำปฏิเสธออกมาแม้แต่น้อย หวินซืออมยิ้มอีกครา ดวงตาฉายแววค้นหา จับจ้องมองท่าทางอึกอักนั้นไม่กระพริบ เจ้าควรขบคิดให้ถี่ถ้วน หากหย่าร้างกับสามีเยี่ยงนี้ ชื่อเสียงจากคำพูดคนคงลือกันฉาวโฉ่ไม่มีชิ้นดี อีกทั้งบิดาของเจ้ายังถอนชื่อขับไล่จากตระกูล หากผู้คนรู้เจ้าจะเอาหน้าไปไว้ที่ใด คำพูดคล้ายห่วงใยถูกกล่าวออกมาเพื่อโน้มน้าวและชักจูง เดิมผู้หญิงเหล่านั้นก็มีคำสั่งสอนที่ยึดถือกันมาแต่ไหนแต่ไร เจ้าไม่ควรฝ่าฝืนจารีต กลับบ้านสกุลหลันไปเสียเถอะ ส่วนทางท่านพ่อแม่จะช่วยขอร้องให้เอง ถูกหย่าร้างจากสามี บ้านเดิมก็ขับไล่ตัดขาด ต้องแบกรับชื่อเสียงฉาวโฉ่อย่างนั้นหรือ มารดาของตัวเองยังคิดแบบนี้ หวินซือให้รู้สึกว่าขอบตาร้อนเผา นางพลันตระหนักได้ว่าคนตรงหน้านั้นเลือดเย็นเพียงไร ถึงแม้จะเป็นบุตรสาวสายเลือดในอก อีกฝ่ายก็หาได้คิดใจอ่อนให้ไม่ ใช้ประโยชน์ได้เป็นต้องใช้ ท่านแม่ เสียงใสเรียกผู้เป็นมารดาแผ่วแหบ จางซื่อมองอีกฝ่าย ดวงตาเผยแววล้ำลึก พลางขยับมือจะเอื้อมมากุมมือบุตรสาว เพื่อเอ่ยคำปลอบโยน ทว่าประโยคต่อมากลับทำให้ต้องนิ่งแข็งค้างไป ท่านพ่อคงยื่นข้อเสนอมาแล้วสินะเจ้าคะ ว่าหากทำให้ข้ากลับสกุลหลันได้ ท่านจะได้เป็นฮูหยินใหญ่ต่อไปหวินซือมองปฏิกิริยาตอบสนองที่ไม่อาจพ้นการสังเกตของตนไปได้ด้วยใจที่ปวดร้าว นับตั้งแต่เด็กนางก็มีความคิดว่ามารดาเป็นสตรีไร้ความคิดอ่าน งมงายอยู่ในรัก มิกล้าปกป้องตัวเองและบุตร ทำให้หญิงสาวพยายามทุ่มเทความคิดเพื่อวางแผนช่วยเหลืออีกฝ่ายทว่านางคิดผิดไปเสียแล้ว หากพูดกันตามความเป็นจริง ต่อให้มีคนหนุนหลังจากสกุลเก่า แต่ด้วยนิสัยของมารดา อีกฝ่ายไม่น่าจะรอดพ้นคมเขี้ยวของฮูหยินคนอื่นในจวนเสนาบดีมาได้เลย อีกทั้งยังสามารถใช้ผู้อื่นเพื่อให้ตัวเองอยู่ในตำแหน่งฮูหยินใหญ่มาได้เนิ่นนาน เริ่มจากสกุลเดิมก็คือท่านตาท่านยาย เมื่อผู้อาวุโสทั้งสองสิ้นลง ถัดมาก็คือน้าชายที่อนาคตไกลผู้นั้น และคนสุดท้ายคือนางเองที่โง่งมอ่านความคิดของมารดามิขาด จู่ๆฮูหยินผู้เฒ่าจะสนใจจวนเสนาบดีได้อย่างไร ลำพังสติปัญญาของท่านพ่อที่ดีแต่สอพรนะหรือจะเข้าตาของหญิงแก่กระดูกเหล็กสกุลหลัน อีกทั้งนางในยามนั้นแทบจะถูกขังอยู่แต่ในจวน โดยมีฮูหยินสามและบุตรีคอยกดข่มศีรษะไม่เว้นวัน เช่นนั้นแล้วฮูหยินผู้เฒ่าจะรู้จักนางได้อย่างไร ด้วยนิสัยของบิดาแล้ว เขาย่อมไม่คิดส่งเสริมนางให้ได้ดีเป็นแน่ ยิ่งกับฮูหยินสามด้วยแล้ว ตามนิสัยของอีกฝ่าย ถ้าคิดผลักดันจริงๆ สู้ใช้บุตรสาวตัวเองไม่ดีกว่าหรือ ดังนั้นคนที่เสนอนางเข้าสกุลหลัน จะต้องเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้ที่สุด แล้วใครเล่าจะได้ประโยชน์เท่ามารดาที่เป็นฮูหยินใหญ่ คาดว่าตอนที่รู้เรื่องน้าชายต้องลงไปปราบปรามโจรป่าตามพระบัญชา ท่านแม่ของนางก็คงวางแผนคิดหาเบี้ยในมือเพิ่มแล้ว รอยยิ้มบนใบหน้ายิ่งฉายชัดกว่าเดิม แต่ในใจนั้นขมขื่นฝาดเฝื่อนยากจะทานทน เมื่อนึกถึงว่าในอดีตที่นางวางแผนขบคิดหาหนทางไว้ให้มารดา อีกฝ่ายก็วางเส้นทางใช้ประโยชน์จากนางไว้หมดจดแล้วเช่นกัน ในยามที่นางคิดว่าตัวเองฉลาด อีกฝ่ายก็ชักใยให้ก้าวเดินไปตามกระดานหมากแต่ละช่องแล้ว เพื่อตำแหน่งเมียเอกของบุรุษผู้มากรักหลายใจ ทำให้คนบางคนสามารถทำลายอนาคตของเลือดในอกตนได้อย่างแยบยลและไร้เมตตาเป็นที่สุด ดวงตากลมกระพริบทีๆเพื่อไล่ความร้อนข้างใน หวังสลายหมอกที่รื้นขึ้นมาให้หมดไป ริมฝีปากแดงเรื่อขยับเปล่งเสียงเป็นประโยคคำถาม สิ่งที่นางพยายามกักเก็บไว้ในส่วนลึกที่สุดของหัวใจ สิ่งที่นางไม่กล้าแม้แต่จะขบคิดให้ถ่องแท้ สิ่งที่นางหวาดกลัวที่จะกล่าวออกมาชั่วชีวิต ท่านแม่ ท่านเกลียดลูกหรือเจ้าคะ ความจริงหวินซือคิดว่าตนนั้นเลือกเอ่ยคำถามที่รู้ดีอยู่แก่ใจ นางหาได้โง่งม เพียงแต่เลือกจะไม่รับรู้ ปิดหูปิดตา ไม่มองเพื่อหลบลี้ความจริงที่บั่นทอนความรู้สึก สายตาที่มารดาใช้มองมายามเผลอ มักมีแววเย็นชาแฝงไว้ให้เห็นเสมอ เดิมทีนางเคยเฝ้าบอกตัวเองให้มองข้ามไปเสีย ทว่าเมื่อลอบสังเกตเห็นความรู้สึกของอีกฝ่ายที่มีให้น้องชายร่วมบิดา หวินซือก็พลันเข้าใจ ตัวนางที่เกิดมาเป็นหญิงนั้น แท้จริงแล้วก็มิได้มีค่าในสายตามารดาเช่นเดียวกับบิดา ทว่าหญิงสาวก็เลือกที่จะมองข้ามสิ่งเหล่านั้น หันมาใช้ความคิดหาหนทางช่วยเหลือมารดาแทน เรื่องแต่งเข้าสกุลหลัน แม้จะมารู้ที่หลังว่าอีกฝ่ายนั้นไม่ได้รักตน แต่ส่วนหนึ่งที่ยอมรับก็เพื่อผู้ให้กำเนิด เพราะหากไม่มีมารดาก็ย่อมไม่มีนางในวันนี้ แต่เมื่อได้รับจดหมายบอกเล่าเรื่องราวจากมารดาในครั้งก่อน บิดามีความคิดจะเปลี่ยนตัวฮูหยินใหญ่ ทำให้นางบังเกิดความสงสัยขึ้น หลังกลับจากจวนเสนาบดี เหตุใดมารดาที่ดูไม่กล้าทำและคิดสิ่งใดไม่เป็นของตนเอง จึงมีคนให้ใช้สอยได้กัน ถึงขนาดหลบหูตาของฮูหยินสามมามอบจดหมายให้นาง โดยไม่มีใครรู้ พอมองย้อนไปถึงการกระทำของมารดาแล้ว ให้ข่มใจอย่างฝาดเฟือน ไม่ใช่ไม่เคยคิดสงสัย ทว่าเป็นตัวนางเองที่มิอยากรับรู้เรื่องราวเหล่านั้น นับแต่เติบโตมาในวัยเด็ก มารดามิเคยปลอบขวัญหรือให้ความใกล้ชิด ท่าทางเก็บเนื้อเก็บตัว ไร้ปากเสียงที่เห็น ทุกอย่างคือความเย็นชาที่แสดงออกต่อนางนั่นเอง ขนาดลูกอนุที่ต่ำสักกว่า ยามประสบภัยยังมีมารดาคอยกางปีกปกป้องสายเลือดของตน แต่นางที่เป็นบุตรีของฮูหยินเอกกลับไร้คนคิดช่วยเหลือแม้แต่ผู้ให้กำเนิด2 ปีก่อนหลังจากช่วยหลันชิง ซูลี่หลินก็บอกให้ฮูหยินสามที่เป็นญาติพาตัวนางกลับยังจวนบิดา ซึ่งหวินซือที่ถูกนำตัวกลับมาเวลานั้นมีบาดแผลให้เห็นอย่างชัดเจน แต่ไร้คนแยแสโดยสิ้นเชิง อีกฝ่ายสั่งให้คนขังนางไว้ในห้องเก็บของที่ทั้งสกปรกและมืดมิด แถมยังจงใจไม่ยอมตามหมอมารักษาอาการบาดเจ็บที่ข้อมือให้ หญิงสาวยังคงจดจำท่าทีก้มหน้าลงต่ำของมารดาในยามที่ตัวเองถูกบ่าวในจวนจับยัดเข้าห้องได้อย่างชัดเจน ดวงตาสีนิลดำวาวฉ่ำน้ำขึ้นอีกครั้ง ยามนึกถึงเหตุการณ์ในครานั้น มารดามิใช่ว่าช่วยไม่ได้ เพียงแต่เลือกที่จะไม่ช่วย แล้วปล่อยให้นางเผชิญชะตากรรมเพียงลำพังต่างหาก ข้อมือซ้ายข้างนี้อาจบาดเจ็บเพราะช่วยเหลือหลันชิง ทว่าที่เสียไปนั้นเป็นเพราะถูกแม่ตัวเองทอดทิ้ง หวินซือรู้แจ้งกระจ่างใจในข้อนี้ดีที่สุด จางซื่อพลันนิ่งงันกับคำถามของบุตรี สายตาที่ทอดมองร่างบางที่โดดเดี่ยวของอีกฝ่ายเผยแววลึกล้ำให้เห็น เกลียดอย่างนั้นหรือกับลูกสาวที่คลอดออกมาด้วยตนเองคนนี้ จางซื่อเองก็ตอบไม่ได้ว่าเกลียดชังอีกฝ่ายหรือไม่ ในอดีตนางที่เป็นเพียงดารุณีน้อยที่พบรักกับหวินจันหลงไหลได้ปลื้มจนลืมตัวไปกับลมปากของอีกฝ่าย ไม่คิดแยแสคำคัดค้านของบิดามารดา อีกทั้งยังดื้อรั้นเสียจนในที่สุดพวกท่านก็ต้องยอมตามใจ จางซื่อในวัย16 ปีนั้นนั่งเกี้ยวสีแดงอันเป็นความใฝ่ฝันของหญิงสาว มุ่งหน้าเข้าสู่จวนบุรุษที่รัก ยอมเป็นคนของสกุลอินด้วยความยินดี โดยไม่รู้แม้แต่น้อยว่าอีกฝ่ายเพียงแค่คิดใช้ตระกูลนางเพื่อเชื่อมต่อไปสู่ความก้าวหน้าในตำแหน่งขุนนางของตนเอง แต่งงานกันมาเนิ่นนานปี หวินจันประสบความสำเร็จกลายเป็นขุนนางใหญ่ทว่าความรักกลับพลันจืดจางห่างหาย ดอกเหมยยังมิทันร่วงหล่นหมดต้น จิตใจบุรุษก็ผันแปรหมุนเปลี่ยนไปกลายเป็นอื่นเสียแล้ว นางมิอาจทำใจยอมรับได้ การถูกหย่าร้างคือความอัปยศที่สุดของชีวิตลูกผู้หญิง ทว่าสามีที่หลงไหลสตรีใหม่กลับคิดใช้ข้ออ้างเรื่องไร้บุตรจัดการนางที่เป็นเมียเอก จางซื่อหาใช่ว่าไม่กังวล นางพยายามหาเหตุผลที่ตัวเองไม่ตั้งครรภ์มาตลอด เพียรพบหมอชื่อดังหลายต่อหลายครั้ง ทุกคนล้วนบอกว่าเป็นเพราะสภาพร่างกายของนางไม่สมดุล จึงเกิดปัญหายากนักที่จะให้กำเนิดบุตร ยามได้รู้เรื่องราวในครั้งแรก จางซื่อถึงกับทรุดร่างลง นั่งอย่างไร้เรี่ยวแรง สวรรค์นางทำอะไรผิดกันใหญ่โชคชะตาถึงได้เล่นตลกเยี่ยงนี้ หากเป็นแบบนี้ ต่อไปในอนาคตข้างหน้า บิดาไม่ได้รับราชการ ตระกูลไม่รุ่งโรจน์ดั่งวันวาน สามีที่อยู่ด้วยกันมา จะยังหลงเหลือความเกรงใจอยู่อีกหรือ เขาย่อมต้องใช้กฎเจ็ดขับออกกับนางเป็นแน่ นางสู้อุตส่าห์ยอมอดทนต่อทุกอย่าง แม้แต่การรับสตรีมากมายเข้าจวนของสามี จะต้องมาพ่ายแพ้ต่อข้อหาไร้ทายาทนี่อย่างนั้นหรือ อีกทั้งสตรีที่ถูกขับออกเพราะเรื่องแบบนี้ล้วนถือเป็นความอัปยศ วันข้างหน้าจะใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างไร แม้จะคิดเช่นนั้นทว่าจางซื่อก็หาได้หมดหวังยอมแพ้ นางเฝ้าเสาะหาหมอฝีมือดีหลายต่อหลายคน กินยาไปไม่รู้กี่ขนาน ไม่รู้ว่าเพราะสวรรค์เห็นใจ หรือเป็นวาสนาของตัวนางเอง ทำให้ในที่สุดก็ตั้งครรภ์ขึ้นมาจนได้ ระยะเวลา10 เดือนก่อนจะพบหน้าลูกในท้องสำหรับจางซื่อแล้ว เปรียบได้กับช่วงเวลาที่ยากลำบากมาทั้งชีวิตเลยทีเดียว เพราะร่างกายที่ไม่เหมาะกับการมีบุตรทำให้นางต้องระมัดระวังตัวตลอดเวลา อีกทั้งเล่ห์กลจากเมียคนอื่นที่คิดทำลายครันนี้ไม่เว้นวัน ถึงเดือนที่10ของอายุครรภ์ย่างเข้าสู่ฤดูเหมันพอดี ดอกเหมยโปรยปลายท่ามกลางหิมะ กลิ่นหอมล่องลอยตามสายลม จางซื่อในห้องนอน กรีดร้องทุรนทุรายอยู่บนเตียง เวลาผ่านไปเกือบครึ่งค่อนวัน จิตใจอ่อนล้า ร่างกายปวดร้าวแทบเจียนตาย หูจึงได้ยินเสียงร้องแรกเกิดของทารก นางฟังแล้วยิ้มบางทั้งน้ำตา จากนั้นทุกอย่างก็พลันมืดมัวไปในพริบตา เมื่อตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ทุกอย่างก็ถูกจัดการเรียบร้อยแล้ว บนเตียงไร้คราบสกปรกให้เห็น ด้านข้างนั้นยังมีร่างสามีนั่งสง่างามอยู่ ไม่นานก็มีคนอุ้มทารกน้อยเข้ามาให้ พร้อมเอ่ยคำแสดงความยินดี จางซื่อฟังคำพูดประโยคนั้น แล้วให้นึกรันทดใจนัก ยินดีด้วยเจ้าค่ะ ฮูหยินคลอดออกมา เป็นคุณหนูหน้าตาน่ารักน่าชังนัก มือสองข้างของอีกฝ่ายที่ยื่นส่งห่อผ้า ซึ่งมีร่างเล็กมาให้ เด็กน้อยเนื้อตัวแดงเปล่งปลั่ง ริมฝีปากจิ้มลิ้ม ไม่ได้ส่งเสียงร้องโยเย ทว่ากลับยื่นออกมา ส่งเสียงจุ๊บจับ หวินจั่นมองทารกน้อยตรงหน้า ด้วยแววตาเย็นชา เขาส่งเสียงสบถออกมาเพียงหนึ่งประโยค ก่อนจะเดินออกจากห้องไป ไม่เหลียวหลังมาอีก ไม่คิดแม้แต่จะอุ้มร่างนั้นขึ้นมา ไร้ประโยชน์สิ้นดี ผู้เป็นฮูหยินใหญ่ของจวน เพ่งสายตาพร่าเลือน มองร่างที่ถูกยื่นส่งมาตรงหน้า คำพูดของหมอที่ดูแลครรภ์ยังคงติดหูอยู่ไม่คลาย ฮูหยินใหญ่ เพราะร่างกายของท่านไม่สู้ดี เกรงว่าหลังจากครรภ์นี้แล้ว คงไม่สามารถมีบุตรได้อีกเป็นแน่ โอกาสเพียงครั้งเดียวที่ยอมเสี่ยงกลับได้มาเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์จางซื่อมองฝ่ายหยาดน้ำในตาออกมา ยังทารกที่ยังคงดูดปากอย่างเจ็บปวด นางพลันกรีดร้องเสียงหวีดแหลม ออกไป นำนางไปให้พ้นหน้าข้า สาวใช้พลันตกตะลึง มองคุณหนูตัวน้อยที่อยู่ในวงแขน แล้วหันไปมองท่าทีคลุ้มคลั่งนั้นอย่างตกใจ ข้าบอกให้เอานางออกไปไง ไป เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายยังไม่ยอมทำตาม เสียงแหบพร่าจึงตวาดขึ้นอีกครา ข้าวของข้างเตียงถูกปาใส่ตามแรงอารมณ์ ร่างที่อุ้มเด็กอยู่ถอยออกมา พร้อมกับสีหน้าหวาดหวั่น จวบจนไม่เห็นทั้งสาวใช้และบุตรสาวแล้ว ผู้ที่อยู่บนเตียงจึงได้หยุดขว้างปาข้าวของ หันมาซบใบหน้าลงกับฝ่ามือ พลางเปล่งเสียงร่ำไห้โฮ ออกมาอย่างสุดแสนจะทานทน ลูกสาวอย่างนั้นหรือ ทำไม เพราะอะไร เหตุใดจึงเป็นหญิงมิใช่ชาย เพราะถูกความผิดหวังครั้งนั้นบาดลึกลงในใจ นางให้คร่ำครวญเสียใจจากการคลอดบุตรสาว อีกทั้งยังไร้ความรักใคร่โปรดปรานจากสามี จึงก่อให้เกิดความโกรธเคือง จนใจมิอาจยอมรับอีกฝ่ายได้ ทุกครั้งที่มองเด็กน้อยที่เป็นสายเลือดของตนเอง จางซื่อรู้สึกราวกับกำลังมองความผิดพลาดของนาง ที่ไม่สามารถคลอดเด็กชายออกมาได้ ยิ่งเห็นสามีให้ความโปรดปรานสตรีอื่น ก็ยิ่งไม่อยากรับรู้ถึงการมีตัวตนของบุตรสาว จากที่เคยตั้งความหวัง ก็กลายเป็นสิ้นความสนใจ จากที่คิดรักใคร่อุ้มชู กลับกลายเป็นรังเกียจหมางเมิน สุดท้ายความรู้สึกที่คงเหลือ ก็มีเพียงความเย็นชา อันเย็นยะเยือก นางเฝ้ามองทารกน้อยสายโลหิตในอก เติบโตมาด้วยความสับสน บางครั้งนึกอยากจะมอบความรักให้ ทว่าบางครากลับนึกเกลียดชัง ถ้าเพียงแต่อีกฝ่ายเกิดมาเป็นชาย เหวินซือ ทำไมเจ้าถึงไม่เกิดมาเป็นชาย เจ้ารู้ตัวตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ผู้เป็นมารดากล่าวอย่างเย็นชา แววตาที่เคยแสดงว่าขลาดเขลา เวลานี้แปรเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง อีกทั้งยังมีกลิ่นอายสงบแผ่ออกมา ต่างจากยามปกติ ขายหน้าท่านแม่แล้ว ซือเอ๋อเพิ่งรู้ตัวเมื่อวันที่กลับจากจวนครั้งก่อนเจ้าค่ะ น่าเสียดายนัก เจ้ามีความฉลาดเฉลียว จิตใจก็เด็ดเดี่ยวทว่ากลับเกิดมาเป็นหญิงเสียได้ หากเจ้าเป็นชายแล้วก็ เจ้าเด็กลูกเมียรองพวกนั้น ไหนเลยจะมีโอกาสหยิ่งผยองขึ้นมา แล้วทำไมกัน ทำไมเจ้าต้องเกิดมาเป็นสตรีด้วย หวินซือ นางกล่าวเสียงต่ำ ดวงตาที่จ้องไปยังบุตรสาว แฝงแววเย็นชา ราวกับน้ำแข็ง หวินซือให้รู้สึกหนาวเยือกในอก แม้ว่าจะนึกทำใจมาบ้างแล้วก็ตาม หากเจ้าเกิดมาเป็นชาย ไหนเลยเขาจะหมางเมินข้า หากเจ้าเป็นชาย ไหนเลยข้าจะต้องใช้วิธีต่างๆนานา แต่ทุกอย่างเป็นเพราะเจ้า เพราะเจ้าที่ดันเกิดมาเป็นผู้หญิง ช่างไร้ประโยชน์ ไร้ประโยชน์ที่สุด ครั้นฟังคำมารดาที่กล่าวออกมาแล้ว หวินซือก็แทบหมดใจจะเอ่ยวาจาต่อ อีกฝ่ายไม่เคยคิดจะมองนางที่เป็นสายเลือดสักนิด ในสายตาอีกฝ่ายโหยหาเพียงบุตรชายที่สามารถค้ำจุนฐานะของตนเองได้เท่านั้น ท่านแม่ของนางเองก็หาได้หลักแหลมดังที่คิดไม่ ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ